เอา
ตอนนี้เจ็ดสิบหก
เออปวดอ่ะ
เออ
ครับ
มันลงยากกว่านี้
เอาว่าจังไดก่อน
ให้มันเหลืออยู่หกโอ้เจ็ดหกดิลูก
ฮะ
คันคันไม่ลงมาได้นี่คันอ้วนไปนานที่เป็นเรียนตลกเลยปีหน้า
เออเล่นตลก
ห่วย
เปลี่ยนตำแหน่งเลยวันก็
เออแม่น
เอาตัวเอาตัวเออเออเออ
เรียนคู่กับระหว่างเลย
แท่นแท่นปิงปิงมาเลย
เดี๋ยว
เข้า
เออ
กันดีอยู่
อืม
เอา
แท่นแท่นปิงปิงไปเลย
นั่น
เอาให้มันได้ หกสิบห้ากำลังดีลูก
โอ
เราพอเนาะ
้
ฤดูกระดาษจังว่ากันเนาะคันลงบ่ได้
หกสิบห้าจังได เดี๋ยว เมื่อคืนนอนอยู่ดีๆตีตีสอง
พอทุนครับนี่
ว่ายังว่าข้อยังไงคนว่า
หิวเข่าวคนว่า
เออเออ
เออ
เอิ้นพ่อหิวเข่าวคนว่า
บ่บ่บ่คนอ้วนเป็น
สิลดหุ่นคนเอา
ไอ้คนอ้วนเป็นจังซี่ล่ะคนอ้วน
ผู้ใดอะ
นี่เด้
ต้มเส้น
โอ
เออ
กับ้น้ำซุกี้แล้ว
หิวเข่าวคนว่า
มันมันสิอยู่กลางเดือต่อคนอ้วน
มันสิ
วันนี้ไปไปพ่อผักกาดในตู้เย็น
โอ้
โอ้ก็เลยเอามาลวกใส่กันว่าเขากันดีขนาด
เออ
ไข่สองหน่วยอีก
ไข่สองหน่วย
นอนบ่หลับคันคนอ้วน
ว่าไข่กินได้บ่นี่สำหรับ
สังเกตโลกคันว่าคนอ้วนนี่นอนบ่หลับคัน
นี่ละลดได้ได้หกสิบห้าโอเคเลยลูก
คันกินวันนั้นนี่ดี
ป้าบักม่วงเลย
ไม่อยู่ท้อง
บ่เป็นสมัยแล้วสมัยนั่นจ้อย
เออผงม่วง
อันนี้บักขอบขอบ
สมัยอ้วนอ้วนแล้วบ่นี่
ผงม่วงครับผงม่วง
ตะกี้อ้วนได้บ่
เด้โอ้จ้อยตัวนี่
ตะกี้อ้วนนั่นคือจัง
นะบักว่าครับ
นี่หกสิบห้าพี่
ในโตนี่ล่ะ
มาครับกินสมกับทีมงาน
โอ้ พอพอดีหกสิบห้า
กับพ่อเอกตัว
ตะกี้อ้วน
อืม
นี่
โอ้รถได้ซ้ำความหมายโอเคเลย
เออ
หกสิบห้าไหม
หกสิบห้าหกสิบ
ออกเท่าไหร่ออกห้าสิบ
โอ้เก่าคิวหรือ
หกสิบ
โอ
มั้ง้
ซ้ำนี่เจ็ดเก้าสิบเนี่ย
หกสิบสอง
หกหกสิบสอง
อืม
โอ้
ใกล้ทันแล้ว
หกสิบ
ใช้โตรถได้เนี่ยหนักน้ำอย่างคือหนักน้ำขี่
อืม
มัน
โบดเนี่ย
น้ำขี้ปัว
มันเนี่ยมันมีสีโผมันใจว่า
นะพี่น้อง อย่าลืมเลยนี่เริ่มนี่เลย
เออ
ครับว่า
นี่ไหม
อันอันอันที่เป็นพ่อพญาขนาดเด็กโคตรไม่โตมันเป็นบ่ได้พ่อพญา
อืมโอ้ กินส้ม
เออ
เม็นยักอีก
พอทุนเอาโอ้
จักคลิปแล้ว
นี่ครับ
โอ้ ส่วน เกิดอะไรเอ้ยขอทัก
นี่ครับพี่น้องฝนตกพึ่งเศร้า
การเรือเลย รายการรายการ
นะครับรอรุ่นเพราะว่าจะตั้งเวทีใหญ่
ครับดูครับ
นะครับ
ม่วงไหมรายการเลย
ตั้งทางพูดละรอรุ่นเด้อพี่น้องครับ
โอ้ยม่วงรายการ
กับเวทีใหญ่
นี่มันคำนี้แหละครับก็กล้าผมคำนี้แหละ
แบ่งดิกินสักสามหน่วยเด้อ
ตัว
อืม
ตาสว่าง
อยู่ในตัวจนว่า
แล้วเกี่ยงดี
อืม
หมด
อืมเนี่ยโอ
อืม
้
เอาก็
อืม
ยังกินเหรอ
เนี่ยให้ดูกัน ตากำลังขอบ
เมนูง่ายๆแม่
มา
หมดทะ
ใช่
ตากำลังขอบขอบไป
พี่น้อง
เว้ย มองไหม
เจ็บครับ ครับเดี๋ยวดูเดี๋ยว
เราติดตามตอนต่อไป
บุ้ย
เริ่มพลังก่อน
เจ้าก็บ่มุมบดมวยรถเจ้าไปเอาเปียกมันออกเนี่ย แซ่บน้ำเปียกเล่นนั่น
ส่วน ขอโทษ
กินแบบพวกใจสมเลยเบื้องหน้าไหม
ความสามารถ เบิ่ง สมหวานขมเปรี้ยว เอ้าตกอีกแล้ว
แต่ว่าบอกม่วงกรอบดีดี
พี่น้องตกอีกแล้ว
พี่น้อง
ใครเนาะ
ก็กินส่วนปันกินลูกอมเนาะ
แล้ว
ฮัลโหลจ้า
เอามองมาเห็นพี่
บ่ได้ไปจ้ะอยู่สำนักงาน
บ่บ่ เดี๋ยว
มาเบิ่งอ่ะ
ส้มนี่ครับ
แผนกภาษีอยู่จ้ะ
กินส้มนะครับพี่น้องอื้อ
จ้าเดี๋ยวนี้มันใบทำอยู่ก่อนเสียงทำก็มี เดี๋ยวนี้คิดสบายทำ
นี่ครับรอบๆบริเวณสำนักงานหมอลำเพชรลำเพลิน นะครับพี่น้อง นี่ครับถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่ง
ก่อนเราอยู่สำนักงาน
โอ้นี่แหละครับ
ตัด
ครับอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆครับ
หมดแล้ว หาคลิปแล้วมั้งมือนี่
ฮะ บ่ละ
เอา
ถ่าย คลิปนี้คลิปที่สาม
เออ
บ่มีเวลาถ่ายมีแต่ทาสี
ฝากกดติดตาม
ครับ
จวด
ครับพี่น้อง
พี่โต
ครับว่า
พอที่ไปได้ไปไหนได้
วันนี้ ได้ละดาบ
เขาจะกลับบ้าน
อืม
บดเดี๋ยวสั่ง
เขตอย่างน้อครับพี่น้อง
ทาง
รอลุ้นเด้อครับ
เราเรื่องการยิบเขาแข่ง
รอลุ้นเด้อครับว่า
เพราะวันนี้ติดสายอมท้ายคลิปอยู่
พ่อทุนเราสิเฮ็ดหยังนะครับกับทางพุ่น
ก็บ่ได้ไปไสสิว่าซั่น ใกล้ฮอดเวลาได้ได้สมปากเพิ่นนะ
ต้องปากกันซื้อมา บักบักบักเน่า
อืม
เอา
อืม
นอนไปหลับขยับไปกิน
นอนประดับขยับไปกิน
เออ
โอ้โตนี่ไม่ไหวเนี่ย
สโลแกนไม่ใช่ช่างทำบาย้ทำ
โอ
นี่ครับ
ไปครับ
กับ
ตั้งหาวิธีไว้ก่อน
สบายสบาย
ตั้งเลยอาบน้ำอาบน้ำแล้ว
กับทีมงาน
อาบแล้วบ่
ทีนึงตั้งก็
นะครับ
อาบแล้วเหรอ
อาบแล้ว
โอ้ อาบอาบเร็วก็อาบอีกเด้
โอ้ย
ตั้งอย่างนี้กันไหนได้พรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมันตั้งให้
กินข้าวอร่อย เหงื่อมันไม่ออกกินข้าวไม่อร่อย
พรุ่งนี้เช้ามาแต่เช้าเลย
เฮาเช้าอยู่แต่เราบ่มาเช้านี่ติ
เอาบอกว่าเศร้าพ่อก็บอกกันดิก็ตั้งเป็น
เออ
เออก็นั่นล่ะก็นำเช้าก็ตั้งก็ได้
ตั้งบอกว่าตั้ง ขยับได้แค่
ก็บอกแล้วไง
ครับ
แค่สิบเอ็ดขาสิบเอ็ดอันหรอกโอ้ไม่ใช่
เออ
ใหญ่เนอะ ตั้งไว้เฉยนะ
หากลับหรอ
เจ้าของพวก
เดี๋ยวผมมาตั้งไว้
นี่ครับ กับรอบๆครับ
เดี๋ยวหานาทีอ่ะ
โอ้อันเพราะอันแม่นเสียตัวนี้เบิดไปน้อยเนี่ยจักได้จักตัวอยู่ดิ
เออน่ะ
นี่แหม
รุ่นลิมิเต็ด
เออ
เออ
สองร้อยเก้าสิบเก้าบอก
โอ้ยบ่แม่นขวา ขวาสิขวาซื่อๆนี่แหม
ฮะ
สิขวาซื่อๆนี่แหม ของผม เอฟ ซี สองเสี่ยวแหม
หมดแก่นเลย
โอ้
เออ
เขียน
เอาเปลี่ยน
ถ้ามีก็ต้องสองตัวได้
พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนเรื่องใหม่แล้ว
คนละตัวเสื้อว่าเท่าไหร่นะ
เอาเพียเลยครับ
เสื้อว่าเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะ
สามร้อยห้าสิบ
ไปเอา
เออสามร้อยห้าสิบเออ
โอ้
พร้อมส่งสามร้อยเก้าเก้าถ้ามารับที่นี่สามร้อยห้าสิบ
โอ้ ว่าสมมุติ
ฮะ
เสียวว่าขวาจังซี่แหม
พอ
ครับขวา
พอป่ะ
ขวาครับ
เอฟ ซี ส่งเซียวนะคอซื่อๆเลย
พอซื่อๆเนี่ย
ครับ
เจ้าเสียวไปยังแต่หนากับว่าตรงปกอยู่นี่
เอา
รุ่น limited เนาะ
บ่เอาจังไดก็ย้อนรุ่นทุบบล็อกทิ่มนี่แหล้ว ย้านบ่เฮ็ดมาอีก
เจ้าว่าคือตัวจริงอยู่บ่นี่ซองนี่
ทุบนี่เพราะมันย้อนอย่างนี้ทุบนี่
<laughs> ยังว่านี่แหล้ว เออ
เออว่าบอกมึงมาตรงกับหน้าปกทุบ
บล็อกบ่ตรงกันเลยทุบ
ทุบเฮ็ดไม่เลย
<laughs> โอ้ โอ้เป็นจังซี่ดอกเด้
มันไม่พวกพี่นัดแม่ตัวท่อไหน
น้ำมัน
นะครับพี่น้องโอ้ย บรรยากาศ
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรให้เดี๋ยวโทร
นะครับ ฝนตกอีกแล้วพี่น้อง
ว่าเขาเปิดร้านอยู่เปล่า
ฝน ฝนตกปอกแป๊กปอกแป๊กอีกแล้วครับนี่ครับโอ้ย นี่ ประมาณสิตั้งเวทีเนี่ย กับฝนตกรถ โอ้ เนาะจักสิว่าจังได ครับ อ่ะ จักพบว่า จังติดตามตอนต่อไปเด้อพี่น้องว่าสิตั้งเวทีแบบใดนะครับสิไปตั้งเวทีอยู่เลาะพุ้นล่ะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณพี่ขอบคุณน้องนะครับที่กดติดตามมานะครับเป็นกำลังใจให้เสี่ยอ๊อกเพชรลำเพลินนะครับบางคลิปเสียงอาจสิขาดหายหายก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับเพราะว่าโทรศัพท์รุ่นเก่าแล้วนะครับก็อยากอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนั่นล่ะ แต่ก็ตามสภาพแหละพี่น้องนะครับ ตามสภาพ นะครับกับโทรศัพท์นะครับ บางคลิปมันก็ได้ยินอยู่ดอกครับสำหรับคลิปนี้เสี่ยอ๊อกก็ขอคำว่าสวัสดีครับ